กราบสวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ coachkeyboardz ครับเหตุผลที่กวินนะครับควรจะได้รับโอกาสเป็นมือหนึ่งของคอนซักนับเป็นผลงานที่ย่ำแย่เหลือเกินครับในช่วงนี้สำหรับคอนซาโดเล่ซัปโปโรหลังผลงานห้านัดหลังสุดในลีกนะครับ แพ้สี่เสมอหนึ่งหาชัยชนะไม่เจอเลยในช่วงนี้มิเฮโลเปโตวิชกุนซือชาวเซอร์เบียถือเป็นกุนซือสมองเพชรคนหนึ่งของวงการ football ญี่ปุ่น ด้วยแท็กติกและระบบการเล่นที่ไม่เหมือนใครครับเช่นในฤดูกาลนี้เราได้เห็นว่าช่วงที่มูซาชิซูซูกิกองหน้าตัวเก่งของทีมได้รับบาดเจ็บก่อนหน้านี้ที่ปัจจุบันนะครับย้ายไปเล่นในลีกเบลเยียมเรียบร้อยแล้วแผนการเล่นของนกแมวเมืองเหนือแม้จะมาในระบบ สาม สี่ สาม แต่การยืนข้างหน้านั้นไม่มีใครที่จะเป็นกองหน้าธรรมชาติครับเราจึงได้เห็นผู้เล่นอย่างชนาธิป สรงกระสินธ์หรือทาคุมะอาราโนะดันขึ้นไปเล่นในตำแหน่งกองหน้า แม้ผลงานของทีมไม่เป็นไปตามเป้าหมายแต่นี่คือการสะท้อนแนวคิดการทำทีมของเปโตวิชว่าเป็นกุนซือที่ชอบลองอะไรแปลกใหม่ครับ ไม่เพียงแต่ในส่วนของแผนการเล่นรูปแบบใหม่ที่ถูกนำมาทดลองใช้ในฤดูกาลนี้นะครับเรื่องของผู้เล่นเองกุนซือวัย หกสิบสอง ปีก็ทำสิ่งที่ไม่คาดคิดเช่นกันครับการใช้งานชิโยชิโอกาชิวะศูนย์หน้าวัย ยี่สิบสอง ปีที่เพิ่งเซ็นสัญญากับทีมในฤดูกาลนี้ลงเจลีกตั้งแต่นัดแรกของตัวเองพร้อมกับตำแหน่งตัวจริงในเกมที่คอนซาโดเล่ซัปโปโรเปิดบ้านแพ้คาวาซากิฟอนทาเล่ทีมบิ๊กเนมจากจ่าฝูงไปด้วยสกอร์หนึ่งต่อหกล่าสุดจัดการดึงไทกะนากาจิมะกองหน้าวัย สิบแปด ปีจากโรงเรียนมัธยมคุนิมิในเมืองนางาซากิ ที่มีส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตรมาร่วมทัพ ไม่แน่ว่าเราอาจจะได้เห็นไอ้หนูรายนี้ครับลงสนามเล่นเจลีกหลังจากนี้ก็เป็นได้เลยครับ ลองมองมายังตำแหน่งผู้รักษาประตูกันบ้างครับห้านัดหลังสุดทาคาโนริซูเกโนะผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมเสียไปถึง สิบเจ็ด ประตู แต่ยังไงเสียนะครับสถานะของนายทวารวัย สามสิบหก ปีรายนี้ก็ยังเป็นมือหนึ่งแน่นอนครับเพราะกวินทร์ ธรรมสัจจานันท์ถูกวางให้ลงเล่นเฉพาะ football ถ้วยแต่ถ้ายกเหตุผลด้วยการที่กุนซือซัปโปโรเป็นคนชอบลองอะไรใหม่ๆนั้นการเลือกใช้ตองในตำแหน่งตัวจริงบ้างก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรครับหากยึดเหตุผลการลองผิดลองถูกของเปโตวิช อย่าลืมนะครับว่าฤดูกาลนี้การแข่งขันเจลีกไม่มีตกชั้นฉะนั้นแล้วหลายทีมเลือกจะสร้างทีมชุดใหม่ในฤดูกาลนี้สัญญายืมตัวของนายประตูทีมชาติไทยมีแค่หนึ่งฤดูกาลเท่านั้นหากอยากรู้ว่าดีหรือไม่ก็ควรรับโอกาสลงสนามในเกมลีกครับเพื่อได้วางตำแหน่งนายทวารของสโมสรได้อย่างถูกต้องในฤดูกาลหน้า สำหรับเพื่อนๆพี่น้องท่านไหนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับเราได้ครับและถ้าเกิดท่านนะครับชื่นชอบคลิปของเราครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์จากทุกท่านครับจะเป็นกำลังใจให้กับพวกเรามากมายและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารจากเราครับท่านสามารถกด subscribe กดติดตามพวกเราไว้ได้ครับสวัสดีครับ